ครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ที่อยู่กับช่องเซิงอีสานดัมซิ่งนะครับวันนี้ก็พามาอยู่ที่อูกิติเซอร์วิสนะครับอะไรแต่งนะฮะแห่งเมืองชุมพลบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะฮะ พามาชมรถสวยๆครับผมคันนี้ยังโสดนะครับผม สำหรับพี่น้องที่รักในส่วนของ Isuzu ครับผม แนะนำคันนี้เลยนะครับ สั่งจองวันนี้พรุ่งนี้นี่รับรถได้เลยครับพี่น้อง เพราะว่ารถนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับยังโสดนะฮะสวยๆงามๆรอท่านอยู่ครับ นี่ก็จะเป็นโรโบคอปครับ ออกสีน้ำเงินนะฮะแม่ แต่งพร้อมนะฮะชุดไฟกระจก นี่จะเป็นกระจกหลังเต่านะครับแล้วก็ มีไฟราวไฟด้านบนนะฮะตุ๊กตา2ตัวนะครับ แต่งพอดีพองามนะครับหรือว่าลูกค้า ต้องการที่จะแต่งเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะสั่งได้กับเรานะครับพร้อมที่จะ ตกแต่งให้กับพี่น้องนะฮะตามต้องการกันเลยทีเดียว ในส่วนของเครื่องคันนี้นะฮะจะเป็นCHK นะครับ210นะครับหรือว่า210แรงนะเป็นคัสซีนอกครับผมสวยงามกันเลยทีเดียว เนี่ยครับเดี๋ยว สักครู่นะฮะเดี๋ยวผมเปิด เครื่องให้ชมนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆกันก่อนนะเป็นคัสซีนอกนะ สวยงามนะครับมาตรฐาน ทนทานแข็งแรงแน่นอน พาไปชมด้านหลังครับพี่น้อง เราก็จะมีในส่วนของผ้าใบให้นะคันนี้เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียว เนี่ยครับมีผ้าใบหลังครับ สีสันสวยงามนะครับลวดลาย ตามความเหมาะสมนะครับลูกค้าชื่นชอบ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถที่จะ มาดูมาชมกันได้นะครับทดลองขับกันได้ครับผมอันนี้พร้อมขับขี่กันเลยทีเดียวนะฮะ และที่สำคัญนะครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะ ยางใหม่ทั้ง6เส้นเลยนะครับดีสโตนครับผม หม้อก๋วยเตี๋ยว2ใบนะครับ8นิ้วนะแบตเตอรี่ใหม่ โอ้โห ตอนเดียวนะครับ คันนี้นะฮะในส่วนของราคาอยู่ที่ 890,000 นะครับ เสีย กิตติบอกว่านะสามารถที่จะต่อรองกันได้นะครับโทรเข้ามาคุยนะฮะสนใจท่าน จับจองเป็นเจ้าของนะครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ลดได้ครับผมต่อรองได้ฮะ เดี๋ยวพาชมภายในครับพี่น้อง สวยงามจริงนะครับ นี่ครับโอ้โห <laughs> นะยังไม่ได้ปู ในส่วนของผ้าปูพื้นนะครับ นี่คือภายในนะครับของ คันนี้นะฮะ โรโบคอปครับผม210 เปลี่ยนเบาะให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเบาะจะเป็นออกสายเหลืองหน่อย สวยงามนะครับ 95% กันเลยทีเดียว เนี่ยฮะโอ้โหเข็มไม้สวยมากเลย เนี่ยครับมีจอมอนิเตอร์ วิทยุให้ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้นะฮะเปิดเพลงฟังกันได้นะฮะคลายเครียดผ่อนคลายนะฮะเวลาพี่น้องเนี่ย ขับรถกันไปรู้สึก เครียดนะ สามารถที่จะ เปิดเพลงฟังได้นะครับ6 เกียร์เดินหน้าครับผม และนี่คือภายในของโรโบคอปคันนี้ครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ มาดูมาชมทดลองขับกันก่อนได้นะครับ ชื่นชอบก็ ว่ากันไปนะครับ มีลายธงชาติสหรัฐแน่ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เถ้าแก่ยกหัวให้ชมเครื่องตอนนี้ฮะ นี่ครับเสียครับเสียครับเดี๋ยวยกหัวให้ดูเครื่องหน่อย เผื่อลูกค้า ว่าอยากชม เนี่ยครับเสียกิตติครับผม มา present ตัวเองเลย <laughs> โอ้โห สวยจัดเนี่ยฮะ แม่อันนี้เครื่องอะไรฮะ
4HK
CHK 210นะครับ สวยงามมากฮะคันนี้ โอ้โหแล้วเก็บงานได้เนียบมากฮะดูสีหัว เนี่ยครับเครื่องดีไม่มีเยิ้มนะฮะ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ คันนี้แจ่มจริงฮะ ในส่วนของชุดเกียร์นะครับ ที่สำคัญเนี่ยครับสีนอกด้วย แข็งแกร่งทนทาน พี่น้องท่านใดก็สนใจนะครับสามารถที่จะมาดูมาชมนะครับ เฮียราคาอยู่เท่าไหร่ครับเฮีย
ราคาเปิด890,000ไว้ต่อรองครับผม
890,000นะครับก็ต่อรองได้นะฮะนี่อู่นี่คุยง่ายนะ <laughs> ยังมีต่อรองได้อีก <laughs> โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปครับผม ก็จะเป็นในส่วนของเบอร์โทรนะ 0822226479 นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะฮะพี่น้องสนใจก็ อย่าลืมนะครับ คันนี้ยังโสดนะฮะสวยงามมากฮะ วันนี้ เถ้าแก่มาช่วยรีวิวเองนะฮะ <laughs> ฝากคันนี้ด้วยนะครับในส่วนของโรโบคอปครับผม ยังไม่มีเจ้าของนะฮะจองด่วนครับผม จองด่วนได้เลย จองวันนี้พรุ่งนี้รับรถไปเลยว่าอย่างนั้นพอรถนี้นี่พร้อมส่งลูกค้าเลย สวยงามจริงๆ 890,000นะครับต่อรองได้โอ้โห เสียกิตินี่ใจดีจริงๆ <laughs> บอกลูกค้าคุยถูกใจเนี่ย บอกว่า ดูจากช่อง YouTube เซิ้งอีสานนะฮะหรือว่าช่อง YouTube ดีเจชานนท์เนี่ย ลดให้พิเศษเลยว่างั้น <laughs> อ่ะ ยังไงก็ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับกับเสียกิติครับผมเบอร์โทรใต้คลิปครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามในส่วนช่อง YouTube เซิ้งอีสานดัมซิ่งนะฮะหรือว่าดีเจชานนท์ด้วยกันแล้วกันนะครับ ไปแล้วแหละบ๊ายบาย สวัสดีครับ